เจริญพรญาติโยมที่เข้ามาดูทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่กับรายการตามติดชีวิตเณรไผ่นะครับ อี พี ที่ห้าแล้วนะครับในขณะนี้เราอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับผมอำเภอวัดสิงห์ตำบลมะขามเฒ่านะครับผมเรามาในเนื่องด้วยเรามาทัศนศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับสหกรณ์การเกษตรนะครับหรือสหกรณ์ทั่วไปอะไรพวกนี้นะครับผมในช่วงภาคเช้านะได้มีวิทยากรนะครับได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสหกรณ์ต่างๆนะครับผมเกี่ยวกับการทำธุรกิจเกี่ยวกับสหกรณ์หรือการบัญชีออมทรัพย์หรือออมฝากหรือการฝากเงินนะครับ
ก็มีแบบ ดูธุรกิจแรกนะคะ ธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจสินเชื่อคือการให้เงินกู้เพื่อเอาไปลงทุน เครื่องจักรเล็ก เช่นเครื่องสะพายหลังท่อดื่มน้ำอย่างเงี้ยเราก็จะมีให้เขาครบเลย เขาก็สามารถที่จะมากู้ตรงเนี้ยไป ไปประกอบอาชีพเขาได้เลยนะคะ
นะครับก็ตอนนี้เราอยู่กับผู้จัดการสหกรณ์นะครับผมสหกรณ์การเกษตรนะครับก็อยากจะถามผู้จัดการว่าอันทั้งหมดนี้เป็นผลผลิตจากเกษตรกรที่เขาได้ให้ผลผลิตเรามาแล้วก็มี มีชนิดอะไรบ้างครับผมเป็นข้าวชนิดอะไรบ้าง
ค่ะ เอ่อข้าวสารนี้นะคะได้จาก การผลผลิตของเกษตรกรที่เข้าโครงการนาแปลงใหญ่ของสหกรณ์เราควบคุมตั้งแต่เมล็ดพันธุ์จนถึงเก็บเกี่ยวกลับเข้ามาในโรงสีของเรานะคะประกอบไปด้วย ทางด้านนู้นสีชมพูก็คือข้าวพื้นเมืองของจังหวัดชัยนาทเองนะคะแล้วก็ข้าวกขสี่สามอันนี้เป็นข้าวดัชนีน้ำตาลต่ำข้าวมะลิข้าวไรเบอรี่แล้วอันนี้เป็นข้าวขาวอ่อนซึ่งเป็นข้าวพื้นนุ่มแล้วก็ราคาประหยัดแล้วก็มีข้าวเจ้าทั้งหมดที่ที่มี
ก็แล้วเกษตรกรเขาได้ประโยชน์อะไรบ้างเหรอครับจากสหกรณ์นี้
สหกรณ์ได้ประโยชน์จากการทำข้าวให้กับสหกรณ์หนึ่งเลยมีปัจจัยการผลิตหรือต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าคนอื่นเนื่องจากอัตราดอกเบี้ยที่เราให้กู้ก็ราคาถูกสองเขาได้ความรู้เราจะให้การอบรมให้ความรู้กับเขาเรื่องการปลูกเรื่องการทำมาตรฐานสามเขาจะรู้ล่วงหน้าเลยว่าถ้าเขาทำข้าวส่งกับสหกรณ์แล้วเช่นเขาเลือกทำกขสี่สามเขาจะรู้เลยว่าเขาจะขายได้ในราคาเท่าไหร่
นะครับตอนนี้ก็เป็น กิจกรรมสุดท้ายของสหกรณ์เกษตรแล้วนะครับผมก็คือการสรุปองค์ความรู้ต่างๆที่เราได้รับจากสหกรณ์การเกษตรนะครับทางวิทยากรเขาก็จะมาสรุปองค์ความรู้แล้วก็ สรุปองค์ความรู้จาก ผู้ที่เข้าร่วมโครงการด้วยนะครับผม
แต่ปีนี้ได้มาดูอีกมิติหนึ่งก็ทำให้เหมือนกับเป็นการเปิดมุมมอง นะเปิดกรอบความรู้ให้ขยายกว้างขึ้นว่าจริงๆแล้วคำว่าสหกรณ์ก็มีหลากหลายบริบทหลายรูปแบบนะ
แบบว่า เออทำงานร่วมกันเพื่อให้ส่งผลแบบให้มีผลประสิทธิภาพมากขึ้นช่วยเหลือกันครับ แล้วก็ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างครับ อย่างเช่น เอ่อการแปรรูปหรือว่าการเก็บข้าวข้าวสามารถนำไปทำอะไรได้บ้างต่ออย่างนี้ครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่ ห้า นี้ เอ่อสำหรับเกี่ยวกับโครงการสหกรณ์การเกษตรทุ่งวัดสิงห์นะครับจำกัด ก็ใน อี พี ต่อไปเราจะพาไปพบเจอกับอะไร ก็ขอให้ติดตามแฟนเพจ Facebook ของเราไว้นะครับผมแล้วก็Phaidam Channel ด้วยนะครับ